อ๋อนี่นี่น้องน้อยนี่ขายมานานแล้วขายมานานแล้วนะฮะ
น้ำยาปลาค่ะ
น้ำยาปลา
ปลากะทิ
ปลากะทินะฮะซูมหน่อยซูมหน่อยปื๊บนี่น้ำยาปลากะทิอ่ะแล้วลูกชิ้นขายไงครับน่ะ
จ้า ชิ้นสามลูกห้าค่ะ
สามลูกห้าบาท
จ้า
อ๋อสามลูกห้าบาท นี่ครับ โอ้น่ากินมากเลย เนี่ยราคาราคาเริ่มต้นที่เดี๋ยวนะอ๋อนี่ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ยี่สิบห้าค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ ดูป้ายซะก่อน <laughs> ร้านนี้เขาบอกมีกล้องมีแกร็บด้วยนะสั่งใครไม่อยากออกมากินก็สั่งแกร็บได้
ด้าไลน์แมน
ไลน์ แมน แกร็บ หม้อปลาร้าสี่สิบห้าบาทน่องสะโพกเครื่องในยี่สิบเลือด ตีนชุดละห้าบาทนะนี่ครับ นี่อ่ะมาดูวิธีการนะ นี่วิธีการขายโอ้เขาเสิร์ฟกับจานเป็นถ้วยนะ
ค่ะ ค่ะเป็นถ้วย
อ๋อนี่ก็ตักไว้รอใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะเวลาลูกค้าเข้าอย่างเงี้ยบางทีแบบเข้ามากันเป็นกลุ่มอะค่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวไม่ทันนะ
จ้ะ
นี่ครับ
ใช่มันเสียเวลา
ห้าบาท
อ๋ออันนี้เปล่าห้าบาท
ยี่สิบห้า ขนมจีนเปล่าห้าบาท
อ๋อน้ำจีนเปล่าห้าบาทเนาะอืม
อย่างเงี้ยค่ะเส้นเปล่าคือห้าบาท
เนี่ย อ๋อเส้นเปล่าห้าบาท
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้เจ้าของนะฮะนี่เป็นเจ้าของเนาะนะครับ นี่ครับ
นี่เท้าไก่ค่ะ
อ๋อนี่ขาไก่ขาไก่
จ้ะขาไก่
ขาไก่ขายไงครับ
ขาไก่ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาท
ค่ะ
โอ้ขาไก่ชิ้นละห้าบาทนะครับ
ชิ้นละห้าบาท
นี่เอาอันนี้คือเหมือนกันฝั่งนู้นใช่ไหมที่ว่าน้ำพริก
จ้ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันเหรอ
หม้อปลาร้ากับ
เอาสรุปว่าน้ำยาที่ร้านมีกี่แบบครับเนี่ย
หนึ่งสอง
น้ำยาไก่
อ่า
เจ็ดแปด
น้ำยาไก่น้ำยาปลากะทิ
ไก่ ครับ
น้ำยาป่า
ครับ
แล้วก็น้ำพริกหวาน แล้วก็จะมีเขียวหวานไก่น้ำยาหมู
สาม สี่ ห้า
หม้อปลาร้า
หก
ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างอ่ะพี่น้ำพริกหวานด้วย
<laughs> เจ็ดอย่างเจอกันที่หวานโอ
อ่าเจ็ดอย่าง
้นี่ ขนาดเจ้าของร้านยังนับจะไม่ถ้วนเลยนะ <laughs> เจ็ดอย่างนะฮะสุดยอดเลย นี่ครับ
ค่ะเขาสั่งกลับกรุงเทพค่ะ
โอ้โหสั่งกลับกรุงเทพเลย
สอง สาม
โอ้โหนึกว่าสั่งกลับไปโคราชสั่งกลับกรุงเทพนะครับ หก หกตีนหกเท้าแล้วก็เลือด นี่มีเลือดด้วย
เจ๊ยบจะได้ซื้อ เยน้อยน่ะคนไม่รู้จะพูดแหละ
นี่เป็นผักนะฮะ
ต้องต้องให้น้ำซุปมีหนวดน้ำ เรื่องตลอด
ขายนี้กลับบ้านนี่จ้าสั่งได้นะคะ ก้อนละห้า
เลือดสองก้อน เอ๊ะขึ้นจากใช่ ของหนูเอาหม้อปลาร้า
หม้อปลาร้าหนึ่ง
หม้อปลาร้าเพิ่มอะไรไหมน่อง น่องสะโพกเครื่องใน ของพี่เอาสองชุดใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำยาเออเป็นเครื่องในเป็นตีนค่ะ
อ๋อแล้วจะเอาอะไรก็ได้
เอาน้ำยาไก่ใส่
เอาตีนแล้วก็ เครื่องใน
อีกชุดหนึ่งน้ำยาไก่ใส่ตีนใส่เครื่องในเนาะ ใช่ไหมคะ น้ำยาไก่ เครื่องในกับ
นี่ครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งของร้านขนมจีนประโดกแม่สมนึกนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนของเขาเรียกว่าอะไรอะไรเดอร์นะครับไรเดอร์
พวกไรเดอร์
Grab LINE MAN foodpanda โอ้โคราชนี่มีทุกทุกยี่ห้อเลยเนาะ ทุกทุกเจ้าเลยเนาะ
ค่ะ
Food LINE MAN Panda นะครับ นี่ แสดงว่าร้านนี้เป็นร้านใหญ่มากนะฮะ ขนมจีนประโดกนะครับ แม่สมนึกตลาด แม่กิมเฮงตลาดใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้ อันนี้ยังไงครับเนี่ย ราคายังไง
อ่าถ้าเป็นตัวนี้จัดก็ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ อันนี้กำลังทำอยู่คือยี่สิบห้าบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าทำเลยครับ แบบนี้นะครับ มีเลือดหนึ่งก้อน มี
ถ้าเลือดก็จะคิดเพิ่ม
อ๋อเลือดคิดเพิ่ม
ใช่เลือดก็ละห้าบาท
ก้อนละห้าบาท
ค่ะเท้าก็ห้าบาท
เท้าห้าบาท
ค่ะสะโพกเครื่องในยี่สิบบาท
สะโพกข้างในยี่สิบบาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีน้ำยาอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับ
ป่า
อ๋อตอนนี้กำลังตักให้ไลน์แมนอยู่
อันนี้ อันนี้เป็นน้ำยาป่า
น้ำยาป่านี่ขายดีมากที่สุดน้ำยาอะไรขายดีที่สุดป่าไหม
ใช่ค่ะ น้ำยาขายดีก็จะเป็นน้ำยาไก่
น้ำยาไก่ขายดีกว่าเพื่อนเลย ที่ว่าเป็นไส้พันธุ์อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ ไก่ก็จะมี
อ๋อตัวนี้เขียวหวานไก่โอ้ยน่ากินอ่ะ
ชิ้นเนื้อ
นี่ออเดอร์สองเจ็ดเจ็ดมาแล้วนะฮะนี่ครับแอปไลน์แมน ตอนนี้คนโคราชก็นิยมสั่งไรเดอร์เนาะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ต้องออกมากินนะฮะรอกินที่บ้านได้เลยนะครับ
สองเจ็ดเจ็ดก็จะมีเอ่อเพิ่มพิเศษชิ้นไข่อะค่ะต้องเพิ่มอีกสิบบาทนะคะ
นี่ นี่ครับสะดวกสบายนะฮะนี่ครับ ศูนย์สี่แปดไรเดอร์มาแล้วศูนย์สี่แปด
ขอบคุณนะคะ
Grab นะฮะ ส่วนใหญ่ Grab นะ นี่ครับ ขนมจีนยุคใหม่สั่งไปกินที่บ้านได้นะรอกินที่บ้านได้เลย ขนมจีนแม่สมนึกนะฮะ แม่สมนึกก็ไม่ได้มาขายแล้วเนาะ
ค่ะ
อายุมากเหมือนกับยายเป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกให้หลานมาขายแบบนี้นะฮะ นี่นี่ลูกชิ้นดูก่อนนี่ ลูกชิ้นน่ากิน
ค่ะ
ลูกชิ้นน่ากิน
รับหน่วยไหมดีกว่า
อ่านี่น้ำยาอะไรครับ
อันนี้ปลากะทิค่ะ
น้ำยากะทิ
ค่ะปลากะทิ
ปลากะทิ <laughs> โอ้น้ำยาปลาแต่เป็นกะทิ
จะมีปลากะทิไก่กะทิ
ไก่กะทิ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาป่า
น้ำยาป่า
น้ำยาหมู
น้ำยาหมูเหมือนฝั่งโน้นนะ น้ำยาหมูนะฮะ แต่ต้องคนดูถึงเห็นเนื้อหมูเนาะเพราะมันอยู่ในโน้นฮะ
เดี๋ยวเราทำให้ดูอันนี้ก็จะเป็นหมู
อ๋อ โอ้น่ากินอ่ะ นี่โชว์โอ้โหน่าภาพเด็ดเลยครับ นี่ครับร้านขนมจีนแม่สมนึกตลาดใหม่แม่กิมเฮงนะครับมีสาขาเดียวที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าสาขาเดียวนะฮะสาขาเดียวที่นี่เลย
มีพีเอ็ม Park ด้วยค่ะ
อ๋อพีเอ็มปาร์คเหรอ
ค่ะ
อ๋อพีเอ็มปาร์คนี่เป็นอะไรเป็นห้างเหรอ หรือว่าตลาดนัด
เป็นศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหาร
ค่ะของของโรงพยาบาลนะคะ
พีเอ็มปาร์คศูนย์อาหารโรงพยาบาล
ค่ะ
อ๋อ โรงพยาบาลมหาราชอ๋อครับมีสองสาขานะฮะ นี่ครับแกร็บมากันเพียบเลยเนาะ ขายดีมาก เนี่ยอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับน่ากินมากเลยขนมจีนประโดกนะเรียกขนมจีนประโดก